โยโยโย่11โมงเช้าเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับ เอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์บิ๊กแมตช์พี่เจขอเลือกเอาเกมที่เตะไวนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เวลา 2 ทุ่มตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ฟูแล่มจะเปิดบ้านเจอจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับฟูแล่ม 45 แต้ม จากการชนะ 12 เสมอ 9 แพ้ 9 นะครับ เกมล่าสุดบุกแพ้อาร์เซนอลกลางสัปดาห์มา 1-2 ครับ มาโกซินวา ยังไม่มีเคนนี่เตเต้กับแฮร์รี่วิลสันที่ยังเจ็บนะครับ ตัวหลักก็ประตูแบรนเลโนเกมรับนำโดยโยคิมแอนเดอร์เซนนะครับ มีตัวริมเส้นอย่างคาสตานกับโรบินสัน ตรงกลางก็น่าจะเป็นซาซาลูคิดกับซานเดอร์เบอร์เก้ครับ แนวรุก เอมิลสมิธโร อาดามาตาโอเร่ หน้าเป้าเนี่ยอาจจะสลับมาใช้โรดิโกมูนิสแทนที่ของราอูคิมิเนสนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับลิเวอร์พูลนำโด่ง 73 แต้มจากการชนะ 22 เสมอ 7 แพ้ 1 เกมล่าสุด เปิดบ้านเบียดชนะเอเวอร์ตันมา 1-0 นะครับ อาร์เน่สล็อตยังไม่มีอลิซงเบเกอร์ เทรนต์โจโกเมส แล้วก็ต้องเช็คในรายของคอนอร์แบรดลีย์นะครับ ประตูน่าจะเป็นเคเลเฮอร์เหมือนเดิมครับ ทีนี้แบ็คขวาไม่ควอนซ่าก็ยังใช้เคอร์ติสโจนที่โยกมาเล่นเหมือนเดิม ที่เหลือก็โกนาเต้ฟันไดแอนดูโรเบอร์สันตรงกลางต้องเช็คแม็กลิสเตอร์นะครับ ไปโดนเข้าหนักในเกมล่าสุด ที่เหลือมีกราเฟนแบกโซบอสไลแนวรุกก็ซาร่าดีอาร์ตเดียโก้โชต้าน่าจะเล่นต่อนะครับ นัดที่แล้วยิงประตูชัย โดยมีกักโปกับนุนเยสเป็นตัวสอดแทรก นัดแรกเสมอกัน 2-2 ที่แอนฟิลด์นะครับ คู่นี้ก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อแน่ครับ เอาง่ายๆฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลเล่นเยือนดีเหมือนกันนะครับ 15 นัดชนะ 10 เสมอ 5 ไม่แพ้ใครส่วนฟูแล่ม ก็เหนียวแน่นในบ้านพอสมควรนะครับ 15 นัดในบ้านฤดูกาลนี้แพ้แค่ 4 เกม แม่ดูแล้วไม่ง่ายครับลิเวอร์พูลเจอฟูแล่มทีไรเป็นงานยากทุกที และพี่เจตมองว่าเกมแบบนี้มีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะสะดุดนะครับฟูแล่มในบ้านหน้าวัดใจฟูแล่มนะครับเกมคู่นี้มีโอกาสออกเสมอครับพี่เจตมองว่าเอาอยู่ฟูแล่มจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ฟูแล่มเป็นครูหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย